สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยข่าวเรื่อง มาตรา สามสิบสาม นะคะสำหรับเรารักกันนะคะสำหรับผู้ที่เข้าประกันสังคมนะคะ เราก็จะได้เงินเยียวยาเพิ่มนะคะ สองพัน บาทนะคะ ซึ่งคณะรัฐมนตรีเนี่ยมีการอนุมัติเงินเยียวยามาให้แล้วนะคะสำหรับ ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่นี้นะคะ ซึ่งเดิมทีเราจะได้อยู่ที่ สี่พัน บาทนะคะ ตอนนี้เราก็จะได้เพิ่มอีก สองพัน เป็น หกพัน บาทนะคะ เพราะรัฐบาลนี้มี การจ่าย เงินทั้งหมดนะคะ แปดจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านบาทนะคะ เพื่อเยียวยาสำหรับโควิด สิบเก้า ระลอกสามนี้นะคะ ส่วน เงินที่จะเข้าก็คือ ก็จะเข้าวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกสี่ รอบแรกนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ รอบสองก็จะเข้าวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ นะคะ ซึ่ง พรุ่งนี้ เราก็สามารถเช็คได้เลยนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ นี้ ส่วน คนที่มีกระเป๋าตังค์อยู่แล้วก็คือมันก็จะเข้าให้ได้เลยนะคะ ส่วนใครที่ ลบกระเป๋าตังค์ออกไปแล้ว ก็อาจจะดาวน์โหลดขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วก็ใช้ แคปตัวใหม่แล้วก็ใส่รหัสผ่านเดิมได้เลยนะคะ แต่ถ้าไม่ได้จริงๆก็สามารถติดต่อที่ธนาคารกรุงไทยสาขาใกล้บ้านได้เลยนะคะ เพราะว่าวันที่ ยี่สิบสี่ นี้เงินก็จะเข้า หนึ่งพัน บาทแรกนะคะ ส่วนอีก หนึ่งพัน บาทก็จะเข้าวันจันทร์ถัดไปคือวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ นะคะ ก็เตรียมตัวรับเงิน ได้เลยนะคะ วันนี้ก็มีเรื่องจะแจ้งให้ทราบเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ